กรีดยางหาก็แล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ สิเลาะขึ้นเบิ่งเห็ดครับตะพูเพิ่นละ ซ้อนี่ฝนมีตกครับ ตกก็พอเป็นตะฟอยๆครับ ยางกำลังไหลเลยครับตอนนี้ สัมเปิดใหม่ครับมีได้กรีด ประมาณอาทิตย์นึงครับนี่ นี่แหละครับ แล้วขึ้นภูหลังสวนยางนี่แหละครับ ระหว่างทางขึ้นภูเห็นหอยเก็ดครับเพื่อนๆนี่ครับ กำลังไต่อยู่ฮะ นี่ครับ โอ้ย โอ้เมื่อยครับ เขามันสั้นครับอันนี้หอยมันตายแล้วไฟไหม้ครับตัวนี้ อันนี้คือ หอยหอม ในบ้านผมเขาเรียกหอยเกล็ด แซ่บครับหอยอันนี้ แต่ผมว่าเอาครับ มันน้อยเกินไม่ได้ตั้งใจมาเอาหอยครับวันนี้ จะมาเบิ่งเห็ดครับ มันต่างกับหอยทากอยู่เลยครับ เปลือกมันจะหนากว่า อ่ะปะไว้นี่แหละเออมันแพ้พันอยู่นี่แหละครับ ตรงนี้จะจะจะเป็นที่หลบฝนอย่างดีเลยครับ เวลาฝนตกแรงๆจะแล่นลงมาหลบฝนอยู่นี่ก็ได้ฮะ นี่ครับ ไม่เชิงกับเป็นถ้ำครับเป็น เอิมหินเอิมหินยื่นออกมาครับ เวลาฝนตกหนักๆนี่แหลนเข้าลบนี่ได้เลย รับรองไม่เปียกครับดูครับ ดูจากสภาพดินข้างในดินแห้งเลย หลังไฟยังติดครับทรงฝนตกนี่ ไป ดูสมุนกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดสันที่หนึ่งครับฮอดหลังภูสันที่หนึ่งแล้ว สังเกตเบิ่งน้ำไหลครับนี่ โอ้ นี่ครับธารน้ำไหล เป็นธารน้ำครับ ล้างน้ำจังหน่อยครับ โอ้ยร้อน ย่างมาจนเมดภูครับ เราก็เห็นเห็ดเท้าสามดอกสี่ดอกนี่แหละครับ อ่ะตอนนี้ก็เอาเห็ดเท้าก็เอาครับ พอได้แกงครับ เห็ดละโงกเหลืองแล้วโงกขาวครับ เดี๋ยวรอลงกันครับเพื่อนๆ อึดครับเห็ดมือนี้ ทางลงกับเบิ่งด้วยครับ สั้นๆ เห็ดเขาก็ได้ซ้ำนี้แหละครับ หอกผักติ้วทั้งหลาย ตอนนี้ก็เห็นเห็ดอีกแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้เห็ดอะไรครับ โอ้ย เอาไปก่อนครับ กินได้บ่ได้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปอยู่น้ำมูมันก่อน ปิดท้ายด้วยเห็ดไข่เทาดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่เห็ดไข่เทาเนาะ พอได้แกงทีเดียวครับ นี่แหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ พอได้แกงอยู่ครับ เห็ดน้ำลายๆเอา ครับ สวัสดีครับ